นี
ค่ะอาอื่ มเป็นไงคะ
ที่สุดค่ะจานแรกนะคะ
ตำไทยใส่ปลากรอบ
ตำไทยใส่ปลากรอบฝีมือของคุณเจี๊ยบและคุณโบนั่นเองค่ะ
อื ม
คือขออนุญาตกินเลยนะคะ
นี่เช้าเช้าเนาะ
เช้าเช้าต้องเปิดส้มตำ
โอ้ถ้ารายการเที่ยงเป็นไงคุณน้องขา
แซ่บ
แซ่บ
ไม่เป็นไรค่ะเราแซ่บตั้งแต่เช้าก็ได้
ใช่ค่ะ
นะคะ
อือหือ
หืม
เป็นไงเสียงเคี้ยวเนี่ยก๊อบก๊อบก๊อบเลยเห็นไหม
มันกรอบมาก
อืมมันกรอบมะละกอจะกรอบมากๆเป็นคุณน้องขา
อืม
ถั่วจะไม่มีเหม็นสาบกุ้งก็จะจืด
perfect ค่ะ
perfect ทุกอย่างเลยเนาะอืมรสชาติรสชาติใช่ค่ะเป็นรสชาติของตำไทยคุณน้อง
มันก็เปรี้ยวๆหวานๆค่ะ
เป็นตำไทยที่คนกรุงเทพทานได้อร่อยมากๆเพราะพอดีกลมกล่อม
นี่คือตำไทย ใช่ค่ะใช่ค่ะอืมฮึ ใช
อย่างที่บ่อกแล้วว่าครบรส
ครบรสเลย
ค่ะ
เปรี้ยวเค็มหวาน
อืม
เอาล่ะ จานแรกของคุณเจี๊ยบนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่มาทั้งทีไม่ให้กลับค่ะ
อืม
ยังมีอีกหนึ่งจานที่ต้องตำให้ทานนั่นเอง
ตำอะไรกัน
ตำป่า
โอ้ยตายทำไมตำที่บ้านเลยคุณน้อง
ขนาดนั้นเลยเหรอ้
โอ ยตำป่า
สูตรของที่บ้าน
บางคนก็ถามว่าพี่เจี๊ยบตำป่าคือตำอะไรคนไทยถามเด็กอย่างหนูเนี่ยถามพี่ก็จะบอกว่าตำป่าก็คือตำแบบรวมๆหลายๆอย่างเก็บอะไรมาได้เก็บอันนี้ได้จะไปตำเก็บอันนี้ได้ใช่ค่ะคุณน้องขาจะเป็นหน่อไม้
ค่ะ อ๋อ ผักริมรั้ว
อ่าชะอมลวกกระเฉดลวกถั่วงอกลวกโอ้โหสารพัดเอามาตำแล้วรสชาติก็จะเป็นรสชาติอีสานแต่จะออกหวานนิดๆใช่ค่ะออกหวานนิดๆแล้วก็ตามด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม หวานนิดนิดอืม
มันมันจะไม่ค่อยเปรี้ยวถ้าเป็นตำป่าอีสานโดยตรงเนี่ยจะเป็นปลาร้าปูปลาร้าเนี่ย
ค่ะ
หรือจะเป็นตำป่าเนี่ยจะไม่ค่อยเปรี้ยวและจะไม่ค่อยหวานออกหวานได้นิดๆหน่อยๆเท่านั้น
ใช่ปกติถ้าเกิดจริงๆรสอีสานจริงๆก็จะเค็มอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ถูกถูกค่ะถูกค่ะคุณน้องค่ะ
อืมเอาล่ะเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าตำป่าเนี่ยจะเป็นอย่างไรแต่ไม่ได้ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมอดใจรอสักครู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้าวครัวกินอยู่คือค่ะสนุกสนานกับคุณเจี๊ยบอยู่เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ทั้งความอร่อยด้วยส้มตำนะคะสำหรับส้มตำไทยปลากรอบนะคะผ่านไปแล้วนะคะเมื่อสักครู่นี้เราบอกไว้แล้วว่ามีตำป่า
อื ม ใช่ค่ะคุณน้องใช่ค่ะอือฮึ ตำป่า
อืม
ตำป่าก็จะแตกต่างกับตำไทย
ค่ะ
เมื่อกี้เนี่ยพี่ใช้พริกอะไรพริกสดตัวนี้ถูกไหมคะนี
ใช่ใช่ใช่
่ ยอดสน
อืม
อ๋อค่ะ
ออกเขาก็จะยาวกว่า
ค่ะคือยอดสนใช่ค่ะเขาจะยาวกว่าเห็นไหม
อ๋ออ๋อใช่
จะยาวกว่าใหญ่กว่าขนาดผอมนะเนี่ยตากแดดแล้วก็ยังดูใหญ่กว่าถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็จะใส่ลงไป
อันนี้ทำไม
พริกยอดสนใส่ลงไป
เวลาตำอีสานต้องใส่พริกแห้งเหรอคะจำเป็นไหมอ๋อ
มันนัว มันกี่หอมกินมันกี่เลิศเลิศคุณน้องแต่ตัวนี้มาอยู่กรุงเทพไม่ได้คุณน้องขาต้องเป็นปลาร้าต้มเท่านั้น
ปลาร้าต้ม
อืม
ถูกค่ะคุณน้องขาถูก
แล้ว แล้วปลาร้านี่มาจากแดนไหนฮะ
ร้อยเอ็ดจ้า
ร้อยเอ็ดเลย
ค่ะร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดเท่านั้นปลาร้าต้องเป็นปลาร้าปลากระดี
อ๋อค่ะ
อืม
ปลากระดีหนูรู้จักใช่ไหมคะพี่จะสั่งเลยว่าเอาปลาร้าปลากระดีนะคะถ้ามีตักปลาอะไรปนมาเนี่ยก็จะคืนเลย
อืม
ขนาดนั้นนะคะ
อ๋อ
ทำไมปลากระดีปลากระดีจะเป็นยังไงจะกลิ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยคะ
จะแพงก็ช่าง มันจะหอมคุณน้องขามันจะดูหอมหอมต้มโอ้โหคุณน้องขาหอมไปแปดบ้านสิบบ้าน
อ๋อหอมกว่า อ
จริงๆพอืบอกได้เลยว่าหอมจริงๆ
ม
เวลาต้มต้องใส่อะไรไหมคะหรือว่าต้มมาแล้วก็ต้มได้เลย
หอม
ก็ต้มมาก็ต้มไปเลยนะพี่ก็จะไม่ค่อยใส่อะไรนะคุณน้อง
ไม่
ค่ะ
ก็
ได้ใส่อะไรเพิ่มเพราะว่ารสมือ
ไม่ใส่เลย
เที่ยงอยู่แล้วอืม
มันอร่อยอยู่แล้วใช่ค่ะมันอร่อยอยู่แล้ว
จ้ะใส่พริกลงไปแล้ว
ใส่พริกลงไปแล
จำนวนเยอะเห้มือนกันค่ะคุณผู้ชมคะ
ว อืมตำปลาร้าเนี่ยคุณน้องขาถ้าไม่เผ็ดจะไม่อร่อยแล้วก็ใส่กระเทียมไทยลงไป
อ๋อ
ค่ะ
โรยลงไปคุณน้องตำไว้เลยนะว่าอย่าใส่กระเทียมอื่นอืม
ต้องกระเทียมไทย
มันจะตัวนี้ปลากระเทียมมันจะมีกระเทียมพม่าอืม
กระเทียมจีนเม็ด
ฮะมีกระเทียมพม่า
กระเทียมจีนเม็ดใหญ่ๆ
ใหญ่ๆ อืม
ใช่ค่ะแล้วก็ใส่กระเทียมไทยลงไปตำป่าเนี่ยคุณน้องขาหลากหลายอันนี้คืออะไรลูก อันนี้คือหน่อไม้
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้เห็ด
เห็ด
อ่าอันนี้ถั่วงอกลวกกระเฉด
นี่นี่
ชะอมปลากรอบหนูใส่ได้หมดเลยตำป่าขนมจีนมะละกอหนูใส่ได้หมดเลย
อ๋อค่ะ
อืม
อ่าเริ่มแรกเราก็จะจับใส่ปูลงไป
ค่ะ
แต่ปูตัวใหญ่มาก
ก็อันนี้ทวดปูทวดปู
คุณเจี๊ยบเอามาจากไหน ทวดปูโอ้ทวดปู
ทวดปู อืมเห็นไหมอืมเห็นไหม
ต้องเจาะจงที่มาไหมคะว่าจากจังหวัดอะไรดี
ของพี่มหาชัยคุณน้องขาแล้วเป็นปูจืด
อ๋อ
อ๋อ
จะไม่เค็มคุณน้อง
ทำไมไม่ใช้ปูเค็มคะ
ค่ะ
อืมปูเค็มดำไม่เสียรสชาตินะคะไม่รู้คุณใส่เกลือมาหรือใส่อะไรมาอืมนี่ก็คือมะกอก
อ๋อค่ะ ค่ะ
อืม
มะกอกเนี่ยอื
อันนี้คือมะกอกป่า
ม ถูกค่ะคุณน้องขาเพิ่งไปเก็บมาหลังบ้านนะคะ
หอม
อ๋อ
อ๋อนี่คือปลูกด้วยเนาะ
ใครไม่เชื่อจะพาไปดูค่ะหลังบ้าน ต้น พี่สี่คนน่ะต้นเขาอะ
เหรอคะ
ค่ะไปดูได้แล้วจะพาไปดูนะคะว่าต้นมะกอกจริงๆก็ใส่ไปหนึ่งลูกแล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
การตำส้มตำเนี่ยตำตำตำอีสานเนี่ยต้องใส่มะเขือเทศเยอะๆแต่นี่มะเขือเทศผิดนะ
อืม
ทำไมคะ
ถ้าเป็นอีสานจริงต้องใส่บะเขือเครือ
เป็นยังไงคะ
อืมมะเขือเครือ
มะเขือเครือก็คือเป็นมะเขือเทศลูกเล็กๆที่มัน
อืม
อยู่เหมือนมะเขือพวง
อ๋อเหมือนคล้ายๆมะเขือส้มของเชียงใหม่ปะคะหรือว่าคนคนละแบบ
น่าจะแนวๆนั้น
มะเขือส้มเชียงใหม่จะลูกเล็กแหมน้อย
กลมๆอ่ะ
ค่ะ
เจ้าลูกเล็กแหมน้อยอันนี้เป็นลูกลูกกลมๆประมาณสามลูกมะเขือพวงจะมีสีเขียวสีเหลืองอ่า
ลูกเล็ก เล็กกว่า อ๋อค่ะ
หนูเห็นจะเป็นพวงๆใช่ค่ะเป็น
อ๋อ
คือมะเขือส้มของเชียงใหม่จะเล็กกว่า
เม็ด
เล็ก
หน่อย
ๆใช่ค่ะแล้วมันจะออกเปรี้ยวนี่ใส่นี่เสร็จแล้วก็ตามปลาร้าต้มเลยคุณน้องค่ะ
อ๋อค่ะ มาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะปลาร้า
อืม
อื
โอ้ย
มหอมมากๆเลยใส่ไปเลยสองกระบวยปลาร้าบ้านพี่ไม่เค็ม พี่หมักไม่ให้เค็มสั่งเลยค่ะแล้วก็ตามด้วยถ้าหน่อไม้เราก็จะเริ่มใส่เครื่องที่มันเป็นป่าหน่อไม้ต้มนะคะ
สองช้อน ค่ะ ค่ะ
ถั่วงอก
คือเหมือนกับเป็นเครื่องอะไรที่หาได้ตามทางทางเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ อันนี้เห็ดนางฟ้าต้ม
ค่ะ
อ่า
อืม
อันนี้ผักกระเฉด
ค่ะ
ลวกแล้วนะคะอ่า
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นชะอม
หอมมากชอบ
หอมมากคุณน้องเลิศประเสริฐคุณน้องกินได้อันนี้ปลากรอบ
อืม
ใส่ลงได้ค่ะได้อยู่ใส่ได้อยู่ค่ะ
ยังอยู่กับเรา
ค่ะ
อันนี้ก็คือกุ้ง อืม
กุ้งมาแล้วกุ้งจืดตัวใหญ่
กุ้งจืดๆเสร็จปุ๊บเนี่ยหนูก็ตามเครื่องลงไปก่อนนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เห็ดตับเต่าออกเห็ดอะไรออกนี่เอามาใส่ได้ไหมได้หมด
อืม ได้หมดคุณน้องขาได้หมดเลยขนมเส้นใส่ลงไปนะคะมันก็จะเหมือนตำ
ค่ะ
ค่ะ
ซั่วถูกไหมคะแล้วก็เราก็ใส่น้ำตาลนิดนึง
อยู่นี่ค่ะ
นี่
ไหนคะน้ำตาลโอเคค่ะ
อยู่นี่
เนี่ยไม่ต้องใส่เยอะคุณน้องขาสักปลายช้อนนะคะให้รสชาติมันกลมกล่อมอืม
ค่ะ ครกครกครกคุณเจี๊ยบนี่ต้องเขย่งดู
<laughs> ใช่ค่ะ
ว้าว
ครกใหญ่ขนาดนี้ตำได้ทีละกี่จานคะคุณเจี๊ยบ
อืม สิบห้าถึงยี่สิบ พี่ประดับตามออกงานนะนะพี่ก็ตามโคกขนาดเนี้ย
คือใส่ทั้งสิบห้าสิบจะใส่เครื่องลงไปอย่างนี้เลยค่ะ
ถูกค่ะสิบห้ายี่สิบโคก็ตำแจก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 จ่ายเวลาออกงานเวลาอะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็ตำป่าอืม
โอ้รวดเร็วค่ะ
ค่ะ
รวดเร็วมากๆเลยขอจานค่ะ
จานนี้หนูเก็บ
มาแล้วค่ะ
อืม นี่ค่ะตำป่า นี่หน้าตา
อุ้ยเครื่องเยอะมาก
ใช่ค่ะ นี่มันขาดหัวหอยนะคุณน้องขา
หัวหอยหอย
รู้จักหอยไหม หอยหอยขมอ่ะ เขาจะแกะโอ้นี่ขาดหัวหอยเลยถ้ามีหัวหอยนะ
ค่ะ ครบสูตร
น้ำลายแตก
ทำไมช่วงนี้หน้าไม่ถึงเขาอย่างเงี้ยเหรอคะหรือว่าอะไร
ไม่ค่อยมีพี่เดินห้าตลาดจะไม่มีเลย เป็นไงคุณน้อง อื
โอ้โห
มหน้าตาเป็นยังไงคะ
อ่าเดี๋ยวหนูยกครกไปเก็บ
ค่ะอืมเป็นไง
กลิ่นหอมนะคะ
รสชาติ หอมมากพี่บอกเลยว่าอร่อยจริงๆตำปากนี่แค่นี้โรย
อ๋อถั่วด้วยถั่วด้วย
ถั่วด้วยแค่ได้หมดค่ะ
นี่ให้ไม่อั้นเลยนะเนี่ยคะ
ไม่อั้นค่ะคุณน้องขา นี่แบบนี้ค่ะ
โอ้โหเอาล่ะแซ่บแบบนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับตำป่าค่ะ
ค่ะ
มา
อ
ชิมตำป่ากันดีกว่า
ื ม รสชาติจะเผ็ดคุณน้องขาแล้วจะอร่อยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะขออนุญาตก่อน
ๆอืม อ
อืมื
ม อ่ะคุณน้องขา
อืม
แสดงไหมคะ
สะเดวอืมแซ่บ
แซ่บ
อีหลี
ข้าวเหนียวจักหน่อย ปีกไก่ทอดจักหน่อยไก่ย่างอืมสุดยอดบ่ทันได้ขายเจ็ดโมงบ่ทันย่างบ่ทัน
อืม
อืม
อืมมันเต่าอยู่อืม
ช้าเกินไปเนาะ
มันเช้าเกินไป
อืม
เผ็ดนำจริงๆเลยค่ะ
เนี่ยคือรสชาติอีสานคุณน้องจะไม่มีความเปรี้ยวและเผ็ดนำเลยคืออีสานโดยตรง
อืม แล้วก็ กลิ่นปลาร้าตามมาเลย
ใช่ค่ะ
แต่ไม่เหม็น
ว้ายโนค่ะปลาร้าบ้านพี่ไม่ใช่แบบเปิดมาเนี่ยโอ้โหสิบห้าบ้านได้กลิ่นไม่ใช่ จะหอมไข่ต้มปลาร้านะอยู่อย่างนี้เลยค่ะ
ใช่เพราะว่าตอนนั้นรายการขอ่งเราค่ะคุณเจี๊ยบเคยนำเสนอเรื่องของปลาร้า
ใช ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าปลาร้าที่ดีเนี่ยไม่เหม็น
ถูก
อืม
ต้องหอมอืมอันเนี้ยเหมือนกันเลยยืนตรงเนี้ยใกล้ๆปกติถ้าเป็นของไม่ดีเนี่ยจะได้กลิ่นแล้วอันนี้ไม่ได้กลิ่นเลย
ถูก ถูก ถูกค่ะอือฮึ
อ่ะเดี๋ยวตั้งตรงนี้ให้คุณผู้ชมได้ได้ชมกันนะคะวันนี้ขอขอบคุณคุณเจี๊ยบมากๆเลยทีเดียวค่ะขอบคุณนะค
อืม ค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะคุณน้องขาสวั
ะ
ะ
สดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆค่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ ค่ะช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะคะว่ามะละกอที่บอกว่าเป็นมะละกอ GMO เนี่ยเราจะมีวิธีการสังเกตง่ายๆได้อย่างไรสักครู่ค่ะ
อย่างที่เราได้ทราบข้อมูลตอนต้นรายการนะคะว่ามะละกอที่มีการดัดแปลงทางพันธุกรรมเนี่ยได้เข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้วแล้วก็มีการปนเปื้อนมีการแพร่ไปหลายแปลงแล้วค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะ ว่ามะละกอที่อยู่ข้างบ้านเรา หรือว่ามะละกอที่เราจะรับประทานเนี่ย จะ
เป็น จี เอ็ม โอ หรือเปล่า
เป็น จี เอ็ม โอ หรือเปล่า หรือว่ามีการดัดแปลงพันธุกรรมหรือไม่
ค่ะ
เราไปตรวจสอบนะคะ แล้วพร้อมรู้วิธีในการที่จะดูพร้อมก็ตรวจว่ามะละกออันนี้เนี่ยเป็นมะละกอ จี เอ็ม โอ หรือไม่เชิญค่ะ
กินอยู่คือ
ครับหลังจากที่เราได้ตัวอย่างที่เก็บมานะ